สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ส พาโชคกาออกมาดอนปู่ตาอีกครั้งหนึงครับกะสายๆนะครับ เพราะว่าเห็นพี่น้องเพิ่นมานี่หลายมากหน้าหลายตาครับกะ เพิ่นมาจากบ้านพอจำแล้วเพิ่นก็ลงมานี่ครับเพิ่นสิมาแก้บนว่าซั่นครับส พาโชคก็เลยตามมาอีกครับ ครับมีพี่น้องผู้เพิ่น โชคดีก็หลายคนครับอยู่นี่ พี่น้องกำลังไหลมาเรื่อยๆแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นมาจาก ทางบึงกาฬแน่มาทางทางกุดจับแน่มาจากทางพยัคฆ์แน่ พี่น้องพยัคฆ์ก็ยังอยู่นี่อยู่ครับว่าท่านกลับดอกนี่ก็ได้จักน้อยจังสิเมื่อว่าท่านสิไปกุดแฮว่าท่านครับพ่อกันอยู่เรื่อยครับยังว่าท่านจบจบ ยังว่าท่านเสร็จครับ
จะทายคนละ
ครับ
ที่แรกก็ว่าเนาะว่าสิมาฮอด สิฮอดวันอังคารว่าซั่น
ครับครับครับ นั่นแหละครับพี่น้องเพิ่นมา กราบคารวะปู่ครับ
วันอังคาร
มาขอโชคขอลาภครับบางคนก็สิมาบนบางคนก็สิมาแก้บนครับ
วันอังคารวันพุธก็สิได้ทำพิธีอยู่ทั้งในวัดในวัดในบัวพุ่นล่ะ วันอังคาร วันวันอังคารสิมาฮอด วันพุธก็สิได้ทำพิธีอยู่ในวัด วันพุธ ปกติเขาว่าเกิดมามันมีบัดนี้ เขาเฮ็ดบ่แล้วบัดนี้เขาได้ลงไปเอา ผู้คนแก่นได้ลงไปเอา ลูกเต้า
ปู่สิมามื้อใดก็พอ
อัน วันอังคารยามมื้อเช้า
วันอังคารเนี่ยมื้อเช้า
เออมันมันสิมา พักอยู่เรือนประจำบัดนี้วันพุธ
วันอังคารนี่ยี่สิบสามนี่เนาะ
ยี่สิบสามวันที่ยี่สิบสี่ก็คือสิได้ทำพิธี
อ๋อครับ
สิได้มนต์พระมาเก้ารูปเก้าองค์
อืม
พอรอบมีดอกไม้กับอันนั้นบ่บูชาบ่
มาสวดอยู่หั่น ดอกไม้ขันหา
จ้า
ไอ้สิบาบ่
สิพาลูกหลานสิพาหลานมานะพอคือเว้ากันไว้นี่
โอ้เออ อืมอืม เอาแกงขันหามา
เอ๊ะ เอาดอกไม้มาบูชาอันนั้นเอาเงินมา
บัดนี้
เอาเงินมาบูชาดอกไม้น้ำพอล้อม
เขียนเขียนพร้อม
อืม
เขียนชื่อเขียนชื่อนามสกุลว่าสิบาอหยัง
เขียนพร้อมสิ อ๋อ
เขียนชื่อนามสกุลพร้อมมาเฮาสิเว้า
ครับเป็นยังครับ
บาเพิ่นอีหยัง แล้วสิพาเว้า
เขียนชื่อนามสกุลพร้อมไปบูชาน้ำพอล้อมผม เขียนชื่อนามสกุลพร้อมใส่ลงไปในหัน
กินเด้อ
ชื่อนามสกุลเขาน่ะ
เออ นะ เขียนชื่อผู้มาบานำกับผู้เอาเอาเงินไปนำกับเขียนลงนำ
นี่ครับพี่น้องเพิ่นมาบนมาแก้บนก็มีมาบนขอ มาขอโชคขอลาภก็มีครับ
ได้เปลี่ยนมัน สัปเหร่อสัปเหร่อ มา เพิ่นสิเข้าฝันเอา ตอนใด
ฝันว่าจังไดเนาะก็
บ่ว่าเว้าเพิ่นอยู่บ้าน
โอ้ดี
ต้นตะเคียนอยู่บ้าน
ฝัน
เพิ่นขึ้นมาบอก
โอ้ต้นตะเคียนติ
เออเพิ่นขึ้นมาบอก ผู้งวดนะแต่ว่าเป็นปีแล้วล่ะ
งวดนี้ท่านบอกไปงวดนี้
วันนี้เพิ่นบ่ทันได้บอกเพิ่นสิขึ้นมา สิบห้าค่ำเพิ่นยังขึ้น
อืมอยู่อยู่บ้านบ้านนี่ไสบ้าน พุ่นน่ะบุรีรัมย์พุ่นบ่
บ่ให้อยู่กุมภาวา
โอ้อยู่กลุ่มว่าที่บ้านมาจากทีมกลุ่มอัน
คนก็คืออยู่นี่ล่ะไปเอาเมียอยู่เพิ่นเจ้อ
อืม
แล้วเดี๋ยวเมียเพิ่นมื้อนี้มาทั้งลูก
มาเมื่อว่าจะมายามพี่น้องเนาะ
อืม
เพิ่นนั่น มันขึ้นมาบอกมันก็ ตั้งแต่พศ เท่าใดพศ
ต้นตะเคียนมีอยู่บ้านเพิ่นน่ะ
หกสามหกสี่อ่นหกสอง
อืม อืมมีต้นตะเคียนติ
ต่อแต่เคีย
โอ้เป็นต่อบ่
ต่อ
ท่าน
หนาตะพุ่น
เราสักฟัง
แต่ช่วงนี้ก็บ่มาบ่ทันได้ติบ่ทันได้บอกติ
ท่านได้เรียนรู้ว่า
แต่ว่าบ่ได้ มีแต่บอกคนบ่ได้ไป
บ่ได้
เขาขึ้นมาบอก
บ่ได้ไปนั่งเอา
บ่ได้มานั่งเอามีแต่ขึ้นมาบอก
โอ้เพิ่นสิมาบอกเองแม่นบ่
ขึ้นมาบอก
งวดงวดที่แล้วถูกบ่ครับเพิ่นมาบอก
โอ้วังหนึงอั่น ปูมาสูบยาที่ว่างั้นบ่
ถือของงวด
ถูกงวด
ปูมาสูบยาที่ว่างั้นบ่
ถือมาเป็น
งวดงวดนี้เพิ่นว่าจังไดต้นบ่เพิ่นจังไดบ่ทันฝันบ่ฝัน
บ่ มัน เพิ่นเคยขึ้นมาสิบห้าคำ
อืมโอ้ที่เป็นสิบห้าคำมันบ่เพิ่นสิมาบอก
สิบห้าคำจะขึ้นมา
คำ
ส่วนมากสิเป็นจั่งซั้นติคันสิบห้าคำที่ได้ติ
อืมมันศีลสมาทุกวันศีลแม่นบ่
สิบห้าคำ
ครับ
บ้านอยู่ไสล่ะครับผม
สินแปด อยู่กลุ่มภาวะ
กลุ่มภาวะกลุ่มภาวะเรามาจากกลุ่มภาวะ
อยู่กรุงว่า อยู่บ้านหยังครับกรุงว่า
อยู่บ้านหนองแวง
อยู่หนองแวง
หนองแวงหนองแวงโรงงานน้ำตาล
บ้านหัวแวง อันอยู่หันละติตัวตัวตะเคียนก็อยู่หันละติ
อยู่
เขียนอยู่ในสา
อยู่ในสาอยู่หน้าแม่นบ่
อืม เอาอัน เพิ่นได้เลขมาแต่ไสก็พอหลอมเพิ่นว่า
อืม
โอ้เราได้นำ
อยู่นำกันเมื่อวานนี่ปู
โอ้ติ
จังว่า ขันเล่าเมียบ้านขันปูน้ำไปมืออื่นที่มาเด้อมือมือนี่เป็นมืออื่นเล่ากลับมานี่กับลูกกับเมียถามเราจังสิรู้จัก
นี่เรามา อืม โอ้ติเอาก็ถามเราเนี่ยเราก็คุยกับเราอย่างนี้ บ่
ครับผม
เป็นน้ำไปมันก็เลยกลับขึ้นมา
โอ้เมื่อวานมานี่เหรอติครับ
มานี่ ก็ได้กลับขึ้นมาหาเพิ่นอีก
อัน โอ้เพิ่นไปเพิ่นไปเฮ็ดจังไดครับเพิ่นนำไปหา
เพิ่นท่านได้บอกไปว่า
เพิ่นก็บอกขนาดเขียนใส่กระดาษไว้
โอ้ที่นั่นบ่ครับอันย้ำให้อีกนะอิหยังก็เพิ่นว่า
ย้ำให้นะครับ
อัน หกสามแปดเนี่ยนะ
อ่าหกสามแปด
หกสามแปด อ๋อ
เพิ่นให้
โอ้อันที่อันที่อยู่น้ำน้ำพอล้อมมันติครับ
อืม สามสามแปด สามแปดสามหกนี่ล่ะ
โอ้ติ
สามแปดสามหก
อืม
หกสามแปดเพิ่นเว้าได้เมื่อวานนี่แม่นบ่ แต่มื้อนี้มื้อนี้
อืม
มื้อนี้เว้าไป
พอเราเมื่อวานเรามานี้
อืม
อ๋อเมื่อวานมานี่มื้อนี้เรามาอีก
เมื่อวานเรามานี้ความหมาย บาดนี้เราบอกว่า คันจังใดให้ผู้นำไปบอกเด้อแมันบ่ล่ะเรามาบาดนี้เพิ่นกลับเมื่อเพิ่นไปบอกอีหลีบาดนี้แม่นบ่
ไปบอก
บอกอีหลี
อืม
เจ้าบ่เป็นผู้ฝัน
ฝันเลยกลับมาเลยมาเฮ็ดขันหาขอขมาเพิ่นขออันนั้นเพิ่นขอโชคขอลาภเพิ่น
อ๋อ
อืมมามื้อนี้มื้อมาใหม่อีก
อืม อืม ก็มานี่ล่ะ
อืม ว่าเอาว่ามันเด็กมาแต่ไสเห็นอยู่น้ำพอล้อมมาได้แท้มันเจ้าตัวเป็นผู้ฝันนะเจ้าฝันอันเพิ่นบอกเพิ่นไปบอกเป็นโตเลยบ่ครับ
เนาะ อืมเนาะก็ว่าอยู่เนาะ
เข้ามานี่ล่ะที่แรก
อืม
ก็เลยขอเพิ่นว่าคัน นั่นก็บอกเด้อปู่เอ้ยว่าซั่นดอก
อ่า
อืม
ก็เลยไปบอก
เพิ่นก็เลยไปบอกเลยแม่นบ่
บัดเมียเพิ่นนอนฝันบอกติเพิ่นไปบอกเลยติ โอ
เพิ่นไปบอกก็เลยได้กลับมาอีก
้ ก็เลยได้กลับมาอีก มามื้อวานนี่
มาเมื่อวานนี้
ปู่นำไปบอกเราก็เลยได้กลับมาอีกมื้อนี่ว่าซั่นอืม
มันไปบอกฮอดบ้าน มื้อนี้กลับมาอีกแล้วบ่
ก็เลย จังว่าถ้า ถ้าเบิ่งวันที่ยี่สิบหกพุ่นล่ะมันสิเข้ากันบ่
วันที่ยี่สิบหกเด้
อ๋อ วันที่ยี่สิบหกนี่
ที่หกมันเป็นมันเป็นวันศีล
โอ้มันเป็นวันพระที่ว่าที่เจ้าว่าตะเคียนต่อตะเคียนอยู่บ้านน่ะติ
อืมต้อง
อ๋อ แต่ว่าทางพุ่นบ่ได้ให้อยู่
บ่นั่นนะฮะ
อ๋อ
อืม
ยังเพิ่นบ่ คนบ่มีดอกเพราะว่า บ่บอกเขาเจ้ามีแต่ว่าอั่น
อืม
ได้เลขตัวใดก็บอกเขาเจ้าไปว่าหั่นก็บอก
อ๋อ
เก้าเจ็ดเก้ายังไปก็ถือ
เขาเจ้าบ่ฮู้ว่าได้มาจากไสจากหม้องหั้นหม้อง
อืม
โอ้
นี้บ่บ่ฮู้
บ่รู้จัก
โอ้งวดที่แล้วเนี่ยตรงๆเลยต้นงวดเก้าเจ็ด
วันที่แล้ว รอเบิ่งวันที่สิบ
บ่อั่น
ยี่สิบหกเด้
คือ คือบ่มีคนรู้จักหั้นนะ
อืมเพิ่นอยู่ในสาติ
นี่สา
เพิ่นไต่ต่อตะเคียน
ตอนตะเคียนนี่
อ๋อ
บ่มีไผรู้จักดอก มีแต่เพิ่น เพิ่นว่าแต่บอกเลขคนคิ้วซื่อๆตั้งแต่
อืม ที่แท้มันได้มาจาก
นั่นน่ะ
มีเบอร์โทรบ่เบอร์โทรไว้นำอยู่เด้อ
เจ้าแม่ตะเคียน
จั่งใดให้ได้โทรถามโทรหาเนี่ย เบอร์โทร
โอ้ยเบอร์โทรเพิ่นล่ะอย่านำลูกสาวนำเมีย
นำลูกสาวติ
อ่า
มาเขียนไว้เดี๋ยวสิเขียนเอาดอก
เจ้าไปขอเบอร์โทรเราไว้ดูขอเบอร์โทรดู
นี่นำตุลอมนี่ก็มีนี่
บ่นำพ่อล้อมก็มีติ
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำพอล้อมก็ได้อ่า
เออนำพ่อล้อมก็ได้ซั่นเนาะเรามันค่อย
อืม เจ้าซื้อหยังขอโทษ
บ่ซื้อหยัง
เจ้ย
ซื้อเจ้ย
เจ้ยติเออเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเอาน้ำพอล้อม
ซื้อเจ้ยเนาะ
ชื่อจริงชื่อ
ก็ได้ดอก
อันนี้ล่ะเขาเจ้าเอิ้นแต่เจ้ยเจ้ย
โอ้ครับ เต้ยติ
เจ้ย
เจ้ย
อือสระเอจอจานไม่โทษยอยักษ์
โอ้เจ้ยอ่า
ชื่อเจ้ย
ก็คนมันนี่ล่ะ
คนบ้านเฮานี่บ่
เป็นร้านตู้ล้อมนี่ล่ะ
โอ้ที่เจ้าคนบ้านนี่เจ้าไปเอาเมียพุ่นซื้อ
อ๋อเรา สะพอว่าเนาะ
<laughs>
เป็นหลานพ่อ
อืมครับ
พ่อจำ
เมื่อ เมื่อนั้นเงือดอยู่เด้ขี่รถผ่านนี่ขี่เร็วๆเด้ จังได๋ตู้ล้อมก็เห็น
อืม
อ่าตาดีแท้ติจำได้เนาะ
ตู้ล้อมห้องเลย
อืม
ห้องก็จอดรถจอดรถไว้
อืม
ไปย่างมาหาเรา
อืม
ก็เลยไม่กราบเพิ่น นั่นล่ะ
โอ้ไปเร็วๆว่ามันสิบ่เห็นที่ยังเห็นอยู่ติ
ผู้เมียว่าคือตาดีแต่ว่าซั่น
อ๋อ
โอ้บัดได้
ว่ามันสิไปเห็นแล้วเราก็งงงงงจังซี่ล่ะ
อ๋อ
บัดได้แท้เราเป็นคนบ้านนี้ท่านผู้ชมเรากับฝัน
งวกไปแล้วเอิ้นเลย อืม
ที่จริงอยู่บ้านเรา
คนบ้านนี้เป็นพี่น้องพระเจ้า
เรามี
คือมีอหย่างควักใส่นี่แหล้วเราก็ได้
แต่เราไปแต่ไปได้มีเมียอยู่กลุ่มเพราะว่า
อืม
นี่ผมมาว่า
บ้านหนองแวงกุมภาวาเนาะ
หนองแวงกลุ่มเพราะว่าอ๋อครับ
เรากับฝันดีแล้วก็เราก็เอา
ฟันดี
อืม
เลขมาฝากพ่อล้อมไว้นี่นะครับ
ฟันแม่นเคยถึงมาหลายงวดแล้ว
หกสามแปดเด้อพี่น้องหกสามแปดเต้าฝันว่าปูนำไปบอกอยู่พุ่นครับ
หกสามแปด ปูนั่นไปบอกเรา
แล้วมาเมื่อวานนี่ก็สิได้กลับมาเมื่อนี้ก็ย้อนว่าปูนำไปบอกว่าสันกะ ให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันนะนี่คือความฝันเนาะครับเนาะ
หกสามแปด หกสามแปด
ความฝัน
หกสามแปดนี่แหละเราได้ก็ได้
ฟังอ่าจดไว้เด้อแม่เอ้ยเอฟซี
ครับขอบคุณหลายๆครับ
ย่านลืมย่านหยังก็จดไว้เขียนไว้
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือพอเจอที่เพิ่นมาจากกลุ่มภาวะเพิ่นก็เว้า ความฝันให้ฟังครับ เพิ่นได้หกสามแปดแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องก็ ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับถ้าถูกใจก็จังนำไปลงทุนนะครับเด้อ ถ้าเป็นเลขในใจเฮาจังนำไปลงทุนครับ การลงทุนก็มีความเสี่ยงผิดถูกก็อย่าว่ากันครับพี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ